สวัสดีครับนักศึกษา เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบรรยายในหน่วยที่ 8 นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการประเมินกับการจัดการศึกษานะครับ ผมอาจารย์ดร.วชิระ พรหมวงศ์นะครับ ก็ประเด็นการบรรยายก็จะมีด้วยกัน3เรื่องนะครับ ก็คือสามัญญทัศน์การประเมินกับการจัดการศึกษา การประเมินการเรียนและการประเมินการสอนกับการจัดการศึกษานะครับ การประเมินสื่อการเรียนการสอนและการประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนกับการจัดการศึกษานะครับ หัวข้อแรกนะครับ สามัญญทัศน์การประเมินกับการจัดการศึกษาเนี่ย การประเมินเนี่ยก็หมายถึงกระบวนการในการพิจารณาตัดสินคุณค่าของสิ่งของเหตุการณ์กิจกรรม หรือการกระทำใดๆนะครับ โดยเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ในส่วนของการประเมินกับการจัดการศึกษาเนี่ยก็หมายถึงกระบวนการในการพิจารณาตัดสินคุณค่าโดยรวมของการจัดการศึกษานะครับ โดยนำเอาข้อมูลที่ได้จากการวัดมาพิจารณาตัดสิน โดยเทียบเคียงกับเกณฑ์ที่เราได้กำหนดไว้นะครับ ความสำคัญของ การประเมินการจัดการศึกษาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ทราบว่าการจัดการศึกษาเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ตาม เป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ไหม ได้ข้อมูลเพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดการสำหรับผู้บริหารนะครับ ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับครูผู้สอน ได้เป็นการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนนะครับ ได้เครื่องมือในการประเมินที่มีประสิทธิภาพ และเพื่อให้ผู้ประเมินได้ข้อมูลในการปรับปรุงการจัดการศึกษานะครับ ขอบข่ายของการประเมินในระดับสถานศึกษานะครับ จะประกอบด้วยการประเมินการเรียน การประเมินการสอน การประเมินสื่อการเรียน การประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนนะครับ การประเมินการเรียนหมายถึงอะไรนะครับ การประเมินการเรียนก็หมายถึงกระบวนการในการพิจารณาตัดสินว่าผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และสามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ผู้สอนได้กำหนดไว้เพียงใดนะครับ โดยวัตถุประสงค์ครอบคลุมทั้ง3ด้านของการเรียนรู้ก็คือด้านพุทธพิสัย ด้านทักษะพิสัย และก็ด้านจิตพิสัยนะครับ การประเมินการสอนเนี่ยเป็นการประเมินผู้สอนเกี่ยวกับคุณภาพของการสอนของผู้สอนนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพของการสอน โดยครอบคลุมองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการสอน เช่น การเตรียมการสอน การใช้สื่อการสอน และการดำเนินการออกข้อสอบนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง การประเมินการสอนเนี่ยเป็นการพิจารณาถึงประสิทธิภาพและคุณภาพของสื่อการเรียนการสอน เพราะหากสื่อที่นำมาใช้ในการเรียนการสอนมีคุณภาพนะครับ จะทำให้การเรียนการสอนนั้นมีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนดไว้นะครับ ในปัจจุบันสื่อการสอนมีความสำคัญมากนะครับในการเรียนการสอนนะครับ การประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนเนี่ยเป็นการพิจารณาถึงประสิทธิภาพและคุณภาพของสื่อการเรียนการสอน เพราะหากสื่อที่นำมาใช้ในการเรียนการสอนมีคุณภาพจะทำให้การเรียนการสอนเนี่ยมีประสิทธิภาพและบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้นะครับ ในหัวข้อที่2นะครับการประเมินการเรียนและการประเมินการสอนกับการจัดการศึกษานะครับ จะประกอบไปด้วยการประเมินการเรียนกับการจัดการศึกษา การประเมินผู้เรียนในการเรียนรู้ว่า บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้หรือไม่เพื่อให้ผู้สอนได้ทราบผลการประเมินและนำมาใช้ในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพต่อไป ความสำคัญของการประเมินการเรียนต่อการจัดการศึกษานะครับก็คือช่วยให้ผู้เรียนทราบถึงจุดมุ่งหมายของการจัดการเรียนการสอนที่ชัดเจน ช่วยแนะแนวทางในการเรียนให้กับผู้เรียนช่วยให้ผู้สอนทราบความรู้พื้นฐานของผู้เรียนนะครับแล้วก็ช่วยให้ผู้สอนทราบความก้าวหน้าทางการเรียนของผู้เรียนและช่วยให้ผู้ปกครองทราบผลการเรียนของผู้เรียนนะครับ ขั้นตอนการประเมินการเรียนเนี่ยมี6ขั้นตอนนะครับก็คือขั้นที่1ก็คือกำหนดวัตถุประสงค์ ขั้นที่2ก็คือกำหนดผู้ประเมินขั้นที่3ก็คือกำหนดเครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน ขั้นที่4กำหนดเกณฑ์ในการประเมินขั้นที่5ดำเนินการประเมินและก็ขั้นที่6นะครับรายงานผลการประเมิน เรามาดูรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนนะครับก็คือขั้นที่1การกำหนดวัตถุประสงค์เนี่ยการกำหนดวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นการกำหนดสิ่งที่ผู้ประเมินต้องการประเมินจากตัวผู้เรียนนะครับ โดยกำหนดทั้ง3ด้านนะครับก็จะมีด้านพุทธพิสัยด้านทักษะพิสัยและจิตตพิสัยนะครับ ขั้นที่2ก็คือกำหนดผู้ประเมินนะครับ ผู้ประเมินที่เกี่ยวข้องกับการประเมินการเรียนของผู้เรียนมีหลายคนนะครับได้เช่นผู้บริหารผู้สอนเพื่อนผู้ปกครองตัวผู้เรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้เรียนนะครับ ขั้นที่3นะครับกำหนดเครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลในการประเมินนะครับก็จะมีหลายด้วยกันหลายประเภทเช่นแบบทดสอบแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์แบบสังเกตนะครับ ขั้นที่4นะครับการกำหนดเกณฑ์ในการประเมินเนี่ยเกณฑ์ภายในหรือ internal criteria เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่กำหนดจากการเปรียบเทียบผลการเรียนรู้ของผู้เรียนคนใดคนหนึ่งกับผู้เรียนในกลุ่มเดียวกันหรือในห้องเดียวกันนะครับในส่วนของเกณฑ์ภายนอกเนี่ย external criteria เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่กำหนดจากมาตรฐานการเรียนรู้เช่นกำหนดด้วยค่าร้อยละของคะแนน ที่ผู้เรียนต้องทำให้ผ่านเกณฑ์ในการทำแบบทดสอบนะครับ ขั้นที่5เนี่ย ดำเนินการประเมินเป็นการนำเครื่องมือที่ผ่านการตรวจสอบนะครับคุณภาพมาใช้กับผู้เรียนหรือผู้ที่เราต้องการเก็บตัวอย่างนะครับหลังจากการประเมินแล้วผู้ประเมินจะวางแผนการเก็บรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลและตัดสินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยเปรียบเทียบจากเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้นะครับ ขั้นที่6นะครับขั้นสุดท้ายนะครับ การรายงานผลการประเมินเนี่ยคือการนำเสนอรายงานผลการประเมินกระทำได้หลายวิธีนะครับ เช่นการนำเสนอด้วยเอกสาร การนำเสนอด้วยคอมพิวเตอร์ หรือ present ด้วย PowerPoint หรือเราจะนำเสนอออนไลน์ก็ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นการประเมินการเรียนกับการจัดการการศึกษาโดยใช้ POSTCARE นะครับ การนำ POSTCARE ซึ่งเป็นแบบจำลองการจัดการมาใช้ในการประเมินการเรียน จะช่วยให้การประเมินการเรียนกับการจัดการศึกษาเป็นระบบและดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ POSTCARE นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ planning การวางแผนนะครับ การวางแผนในเรื่องที่เกี่ยวกับการประเมินการเรียนกับการจัดการนะครับ ก็คือในส่วนของตัว P planning วางแผนนะครับ การจัดองค์กรหรือตัว O organizing เนี่ยนะครับ ก็คือการจัดองค์กรที่มีหน้าที่ในการประเมินการเรียนของผู้เรียนในระดับสถาบันการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทะเบียนหรือฝ่ายวัดผลและประเมินผลการศึกษาก็จะอยู่ในส่วนการจัดองค์กรส่วนนี้นะครับ ในส่วนของการจัดบุคลากรนะครับ S staffing เนี่ยก็คือการจัดบุคลากรที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการประเมินผู้เรียนนะครับ ต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถก็คือได้แก่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ หรือหัวหน้าแผนกวิชาผู้สอนนักวัดและประเมินผลทางการศึกษานะครับ การกำกับดูแลนะครับในส่วนของ D directing เนี่ยนะครับ การกำกับดูแลการประเมินการเรียนนะครับ ให้เป็นไปตามแผนที่ได้กำหนดไว้จากประกอบไปด้วย 2 ฝ่ายก็คือฝ่ายผู้บริหารนะครับ ก็คือประกอบด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษา แล้วก็ฝ่ายปฏิบัติการ หรือครูผู้สอนนะครับ เป็นผู้ดูแลในการประเมินผลการเรียนของผู้เรียน การสื่อสารนะครับ ความร่วมมือและประสานงานนะครับ ก็จะมีด้วยกัน ก็คือตัว C นะครับ C communicating C collaborating C coordinating นะครับ ก็จะเป็นการสื่อสารแบบเผชิญหน้าและไม่เผชิญหน้านะครับ การจัดสรรทรัพยากรนะครับ allocating of resources เนี่ยนะครับ เป็นการจัดเตรียมทรัพยากรที่เกี่ยวกับการประเมินสื่อการเรียน ได้แก่การจัดเตรียมสถานที่ เช่นห้องเก็บข้อสอบ การจัดเตรียมวัสดุที่เกี่ยวข้องกับการประเมินผู้เรียนนะครับ การรายงานผลหรือ R reporting เนี่ย การรายงานผลการเรียนของผู้เรียนเนี่ยเมื่อสิ้นสุดการเรียนในภาคสุดท้ายของการศึกษา ก็คือการสอบเก็บคะแนนของผู้เรียนนะครับ การประเมินผลหรือ E evaluating เนี่ยในการจัดการผู้ที่ทำหน้าที่ประเมินการเรียนควรทำการประเมินโดยพิจารณาประเมินครอบคลุมถึงการจัดการประเมินก่อนเรียนนะครับ การจัดการประเมินระหว่างเรียนหรือกิจกรรมระหว่างเรียนนะครับ และการจัดการประเมินหลังเรียนนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของประเมินการสอนกับการจัดการศึกษานะครับ การประเมินการสอนคืออะไร การประเมินการสอนก็คือเป็นการประเมินผู้สอนเกี่ยวกับคุณภาพของการสอน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพของการสอน เพื่อให้ครอบคลุมองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการสอน เพื่อให้ผู้บริหารหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนำผลจากการประเมินไปใช้ในการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ความสำคัญล่ะ ความสำคัญของการประเมินการสอนต่อการจัดการศึกษานะครับ ก็คือช่วยให้ตรวจสอบประสิทธิภาพในการสอนของผู้สอนนะครับ ช่วยแนะแนวทางในการทำวิจัยให้กับผู้สอนนะครับ ช่วยให้ผู้สอนได้พัฒนาตนเอง แล้วก็ช่วยให้ผู้บริหารได้แนวทางในการพัฒนาบุคลากร หรือพัฒนาผู้สอนในโรงเรียนด้วยนะครับ การประเมินการสอนก็จะมีด้วยกัน 6 ขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นที่ 1กำหนดวัตถุประสงค์ ขั้นที่ 2กำหนดผู้ประเมิน ขั้นที่ 3 ก็คือกำหนดเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินนะครับ ขั้นที่ 4กำหนดเกณฑ์ในการประเมิน แล้วก็ขั้นที่ 5กำหนดวิธีการประเมิน และขั้นสุดท้ายก็คือรายงานผลการประเมิน จะเหมือนกับประเมินการเรียนของผู้เรียนนะครับ มีด้วยกัน 6 ขั้นเหมือนกันเลย ต่อไปก็จะเป็นการประเมินการสอนกับการจัดการศึกษาโดยใช้ POSTCARE นะครับ ก็จะเหมือนการประเมินการเรียนโดยใช้ POSTCARE เหมือนกัน มีองค์ประกอบเหมือนกัน 8 ตัว ก็คือตัวแรกก็คือการวางแผน Pre-planning นะครับ เป็นการวางแผนในเรื่องที่เกี่ยวกับการประเมินการสอนกับการจัดการนะครับ เป็นวางแผนเพื่อกำหนดรายละเอียดล่วงหน้า เกี่ยวกับเกณฑ์การประเมินการสอนของผู้สอนนะครับ การจัดองค์กรนะครับ organizing มีโครงสร้างองค์กรที่เกี่ยวกับการประเมินการสอนอย่างชัดเจน ทั้งองค์กรที่ประเมินภายในสถานศึกษา การประเมินภายนอกสถานศึกษาองค์กรนะครับ ก็จะเป็นพวกประเมินคุณภาพการเรียนการสอนของ ครูผู้สอนนะครับ ในขั้นตอนต่อไปของ POSTCARE นะครับ ก็คือการจัดบุคลากรหรือ S staffing นะครับ เป็นการกำหนดบุคลากรที่ทำหน้าที่ในการประเมินการสอนของผู้สอนก็อาจจะเป็นหัวหน้าครูขึ้นไปหรือตำแหน่งที่สูงกว่านะครับ หรือเป็นเพื่อนครูด้วยกันหรือครูประเมินตัวเองนะครับ และต่อไปก็คือการกำกับดูแล D-directing นะครับ ก็คือการกำกับดูแลเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับผู้บริหารศึกษาจะเป็นผู้ทำหน้าที่กำกับดูแลหรือเป็นหัวหน้ากลุ่ม ในการดูแลนะครับ ในการประเมินผู้สอนในการประเมินการสอนให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับ ผู้บริหารจะเป็นส่วนสำคัญ ในเรื่องของการสื่อสารความร่วมมือและประสานงาน C communicating C collaborating แล้วก็ C coordinating เนี่ยจะมีทั้งการสื่อสารแบบไม่เผชิญหน้า แล้วก็แบบเผชิญหน้า และยุคนี้ปัจจุบันนี้เขาจะมีการสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือการใช้สื่อสังคมออนไลน์นะครับ ขั้นต่อไปก็คือการจัดสรรทรัพยากรนะครับ หรือ allocate of resources นะครับ เป็นการจัดเตรียมทรัพยากรและสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ที่จำเป็นสำหรับใช้ในการประเมินการสอนนะครับพวกวัสดุอุปกรณ์หรือเอกสารที่จำเป็นต้องใช้ประเมินครูผู้สอนนะครับ ในส่วนการรายงานผลหรือ R reporting เนี่ยนะครับ การรายงานผลการสอนของผู้สอนเมื่อสิ้นสุดการเรียนในภาคสุดท้ายของการศึกษานะครับ โดยรายงานต่อผู้บริหารเพื่อให้ทราบถึงผลการประเมินของผู้สอนนะครับ ผู้สอนก็ต้องถูกประเมิน ครูก็ต้องถูกประเมินนะครับ อาจจะถูกประเมินโดย นักเรียนนักศึกษาก็ตาม แล้วก็ประเมินจากผู้มาสังเกตการผู้สอนนะครับ เพื่อเป็นการควบคุมคุณภาพการสอนของผู้สอนในแต่ละโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษานะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับก็คือการประเมินหรือ evaluating เนี่ยครับผู้ที่ทำหน้าที่ประเมินการสอนนะครับ ควรทำการประเมินโดยพิจารณาการประเมินให้ครอบคลุม ประเมินด้านการสอนทุกด้านนะครับ ตั้งแต่ ด้านการประเมินก่อนเข้าห้องเรียน การประเมินในการกิจกรรมผู้สอนที่จัดกิจกรรมระหว่างเรียน แล้วก็การประเมินผู้สอนระหว่างที่เด็กทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ครับในหัวข้อต่อไปเนี่ย หัวข้อที่ 3นะครับก็คือการประเมินสื่อการเรียนการสอน และการประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนกับการจัดการศึกษา การประเมินสื่อเนี่ยกับการ ประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนกับการจัดการศึกษาคืออะไร การประเมินสื่อการเรียนการสอนกับการจัดการศึกษาเนี่ยเป็นกระบวนการในการพิจารณา โดยตัดสินคุณค่าของสื่อการเรียนการสอน โดยเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ และนำผลที่ได้เนี่ย มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สื่อการเรียนการสอนนั้นมีคุณภาพนะครับ มีความเหมาะสม และสามารถนำมาใช้ในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ความสำคัญของการประเมินสื่อการเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเพื่อเป็นการประกันคุณภาพของสื่อการเรียนการสอน เพื่อตรวจสอบกระบวนการใช้สื่อนะครับ เพื่อประหยัดเวลาและงบประมาณ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้สอน เพื่อใช้ในการสอนแทนผู้สอน สื่อการเรียนการสอนที่ดีในปัจจุบันเนี่ยสามารถใช้แทนผู้สอนได้เลยนะครับ โดยผู้สอนจะมีหน้าที่เพียงแค่อำนวยความสะดวกหรือเป็นผู้บริการให้กับผู้เรียนนะครับ โดยผู้เรียนในยุคใหม่เนี่ยจะมุ่งเน้นที่ศึกษาจากสื่อการสอน เพราะฉะนั้นสื่อการสอนที่มีประสิทธิภาพจะสามารถ ช่วยให้ผู้สอนสอนนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนการประเมินสื่อการเรียนการสอนเนี่ยก็จะมีขั้นตอนมากกว่าขั้นตอนการประเมินการเรียนและขั้นตอนการประเมินการสอนของผู้สอนนะครับ ก็จะมีขั้นตอนที่ 1 ก็คือกำหนดศึกษารายละเอียดของเนื้อหาสาระนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือกำหนดวัตถุประสงค์ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือกำหนดขอบข่าย ขั้นตอนที่ 4 ก็กำหนดประเภท ขั้นตอนที่ 5กำหนดวิธีการ ขั้นตอนที่ 6 ก็คือสร้างเครื่องมือ ขั้นตอนที่ 7กำหนดเกณฑ์ ขั้นตอนที่ 8กำหนดสถานการณ์ ขั้นตอนที่ 9ดำเนินการประเมิน ขั้นตอนที่ 10 คือวิเคราะห์สรุปผลและตรวจสอบผลการประเมิน ต่อไปก็จะมาฟังรายละเอียดในแต่ละขั้นตอน นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการประเมินสื่อการเรียนการสอนกับการศึกษาโดยใช้ PostCare นะครับ Post Care อีกแล้ว องค์ประกอบก็จะเหมือนการประเมินการเรียนและก็การประเมินการสอนของผู้สอนนะครับ Post Care เนี่ยเป็น ทฤษฎีที่สำคัญกับชุดวิชานี้มาก เพราะฉะนั้นครูอยากให้นักศึกษาจำองค์ประกอบทั้ง 8 องค์ประกอบนี้ได้ เพราะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการสอบ และก็ในการจัดระบบการศึกษาที่สถาบันนักศึกษาอยู่ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็คือ ขั้นแรกนะครับในการประเมินสื่อการเรียนการสอน โดยยึดหลัก post care นะครับ ก็คือการวางแผน pre planning นะครับ การวางแผนในเรื่องที่เกี่ยวกับ การวางแผนก็คือการกำหนดวัตถุประสงค์ขอบข่ายในการประเมิน การประเมินประเภทของสื่อ ผู้ประเมิน เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินสื่อนะครับ การจัดองค์กรเนี่ย การจัดองค์กรหรือ O organizing นะครับ องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการประเมินสื่อ เช่น ศูนย์โสตทัศนศึกษานะครับสำนักเทคโนโลยีและ การศึกษานะครับ การจัดบุคลากรหรือ S staffing นะครับ บุคลากรที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการประเมินสื่อการเรียนการสอนนะครับ ได้แก่ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ หัวหน้าศูนย์ หัวหน้าฝ่าย งานที่เกี่ยวข้องกับประเมินสื่อการเรียนการสอนนะครับ ในส่วนของการกำกับดูแลหรือ D directing เนี่ยนะครับ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประเมินสื่อการเรียนการสอนจะเป็นผู้ดูแลในกระบวนการประเมินสื่อนะครับ การสื่อสารความร่วมมือและประสานงานหรือตัว C เนี่ยนะครับ การสื่อสารนั้นจะเป็นทั้งการสื่อสารแบบ2ทาง โดยแบบเผชิญหน้าหรือไม่เผชิญหน้านะครับ หรือผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อสร้างข้อตกลงให้เข้าใจร่วมกันถึงการประเมิน สื่อ การบอกถึงหลักเกณฑ์ในการประเมินนะครับ และเครื่องมือที่ใช้นะครับ ในส่วนของการจัดสรรทรัพยากรหรือตัว A เนี่ย allocating of resources เนี่ยนะครับ ก็คือสื่อการเรียนการสอนที่ใช้ในการประเมินนะครับ วัสดุครุภัณฑ์ที่จำเป็นที่ใช้ในการประเมินสื่อนะครับ เครื่องมือต่างๆ อุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ในส่วนของตัว R หรือการรายงานผลเนี่ยนะครับ reporting เป็นองค์ประกอบที่7นี้ครับ ก็จะรายงานถึงปัญหาและอุปสรรค และแนวทางแก้ไขที่สามารถทำการปรับปรุงแก้ไขสื่อสารการเรียนการสอนหรือสื่อการเรียนการสอนนั้นได้นะครับ การรายงานผลก็จะสำคัญมากนะครับ เพื่อเอามาเป็นแนวทางในการปรับปรุงสื่อการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของการประเมินผลองค์ประกอบสุดท้ายของ Post-Care E evaluating นะครับ การประเมินผลสื่อการเรียนการสอนเนี่ยจะครอบคลุมถึงการประเมินตามวัตถุประสงค์ของการประเมิน โดยผู้ประเมินต้องประเมินให้ครบถ้วนตามวัตถุประสงค์หรือเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการประเมินตามประเภทของสื่อการเรียนการสอนแล้วแต่เรากำหนดนะครับ ว่าจะมีประเภทไหนบ้าง เช่นสื่อเสียง สื่อโสตทัศน์ ซึ่งเป็นสื่อทั้งภาพและเสียง สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ก็ได้แก่พวก e-learning นะครับ สื่อออนไลน์ สื่อสังคม แล้วแต่การจัดระบบการเรียนการสอนที่ผู้สอนนำสื่อต่างๆมาใช้นะครับ ในเรื่องต่อไปก็คือการประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนกับการจัดการศึกษานะครับ มันคืออะไรครับ การประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนกับการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการในการเก็บรวบรวมข้อมูลจากผู้รับบริการ เพื่อหาจุดดีและจุดอ่อนของการให้บริการ และนำผลการประเมินที่ได้ไปปรับปรุงให้บริการในการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ การประเมินการให้บริการก็คือการให้บริการทั้งผู้เรียนผู้สอนและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ มีส่วนสำคัญมาก นะครับ ความสำคัญของการประเมินการให้บริการเนี่ยก็คือ 1 เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการในสถานศึกษาหรือสถาบันการศึกษานะครับ 2 เพื่อทราบความต้องการของผู้ใช้บริการนะครับ 3 เพื่อให้ได้ระบบการบริการที่มีคุณภาพ 4 เพื่อทราบพฤติกรรมของการให้บริการนะครับ แล้วก็ 5 สำคัญมากก็คือเป็นข้อมูลในการวางแผนการให้บริการของหน่วยงานหรือ สถาบันการศึกษาต่างๆนะครับ ขั้นตอนการประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 8 ขั้นนะครับ ก็คือกำหนดวัตถุประสงค์กำหนดขอบข่ายการให้บริการกำหนดประเภท การประเมินการให้บริการกำหนดวิธีการ สร้างเครื่องมือกำหนดเกณฑ์ แล้วก็เริ่มดำเนินการประเมินการให้บริการนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือวิเคราะห์สรุปผลและตรวจสอบผลการประเมินครับ ในส่วน ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการประเมิน การให้บริการในการเรียนการสอนนะครับ โดยใช้หลัก post care นะครับ ก็จะเหมือนการประเมินผู้เรียน การประเมินผู้สอน แล้วก็การประเมินสื่อนะครับ ก็จะมีด้วยกัน8องค์ประกอบที่สำคัญก็คือองค์ประกอบแรกก็คือการวางแผนหรือ pre-planning นะครับ เป็นการวางแผนในการประเมินเกี่ยวกับขอบข่ายของหน่วยงานที่ให้บริการในการเรียนการสอนนะครับ องค์ประกอบที่ 2 ก็คือการจัดองค์กรนะครับ หรือ O organizing นะครับ เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนนะครับ โดยจะมีหน่วยงานย่อยที่อยู่ภายใต้ หน่วยงานขนาดใหญ่ เช่นอยู่ภายใต้สำนักเทคโนโลยีการศึกษา ศูนย์สื่อการศึกษานะครับเขาก็จะมีหน่วยงานการให้บริการ อยู่ องค์ประกอบที่ 3 ก็คือการจัดบุคลากรหรือ S staffing นะครับ ประกอบด้วยหัวหน้าหน่วยงานการประเมิน นักวัดและประเมินผลทางการศึกษา หัวหน้าเจ้าหน้าที่ธุรการรวมถึงตัวเจ้าหน้าที่ธุรการที่เป็นผู้ให้บริการด้วยนะครับ องค์ประกอบที่ 4 หรือการกำกับดูแล D-directing เนี่ย ก็จะมีหัวหน้าหน่วยงานการประเมินจะเป็นผู้กำกับดูแลนะครับ ว่าการประเมินเป็นไปตามแผนปฏิบัติหรือเกณฑ์ หรือตามเกณฑ์ประเมินที่ได้ตั้งไว้ไหมในการประเมินที่กำหนดไว้หรือไม่นะครับ องค์ประกอบที่ 5 การสื่อสารความร่วมมือและประสานงานนะครับ ก็คือตัว C เนี่ยจะมีทั้งการสื่อสารกับผู้ใช้บริการในการเรียนการสอน สื่อสารทั้งแบบเผชิญหน้าและไม่เผชิญหน้า การสื่อสารอาจจะใช้ในรูปของออนไลน์ก็ได้ หรือเครื่องมือต่างๆ ที่เราใช้สนทนากันในปัจจุบัน เช่น Line Facebook นะครับ และต่อไปก็คือการจัดสรรทรัพยากรหรือตัว A เนี่ย allocating resources เนี่ยนะครับ ก็คือทรัพยากรที่ใช้ในการประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนนะครับ ประกอบด้วยบุคลากร งบประมาณ แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการประเมินการให้บริการในการจัดการเรียนการสอนนะครับ องค์ประกอบที่7เนี่ยนะครับ ก็คือการรายงาน R reporting เนี่ยนะครับ ก็คือการรายงานผลการประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนของหน่วยงานให้กับผู้บริหารทราบนะครับ เพื่อให้ผู้บริหารทราบผลนั้น และนำไปปรับปรุงแก้ไขข้อจุดด้อยและก็จุดอ่อนต่อไปนะครับ แล้วก็องค์ประกอบสุดท้ายก็คือการประเมินหรือตัว E evaluating นะครับ วัตถุประสงค์ของการประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนนะครับ ก็จะต้องถูกประเมินด้วยประเมินตั้งแต่วัตถุประสงค์ ประเมินขอบข่ายของการประเมินการให้บริการในการเรียนการสอนนะครับ เพื่อให้ครอบคลุมถึงการให้บริการการจัดหา การผลิต การยืม การให้คำปรึกษาอบรมและวิจัยนะครับ ครับนักศึกษา ในหน่วยที่8เนี่ยซึ่งเป็นเรื่อง เกี่ยวกับการประเมินเนี่ยนะครับ ก็ได้จบลงจากเพียงเท่านี้ก็ขอให้นักศึกษากลับไปทวนนะครับ ว่า ในหน่วยนี้นักศึกษาจะต้องทราบอะไรบ้าง เมื่อนักศึกษาศึกษาเสร็จแล้วผลลัพธ์การเรียนรู้ที่นักศึกษาได้เนี่ยนักศึกษาจะต้องได้รับอะไรบ้างเพื่อให้ นักศึกษาสามารถ ทำข้อสอบได้นะครับ ต่อไปก็ขอเชิญนักศึกษารับชมหน่วยที่ 9 ต่อไปนะครับ